ทุกอย่างอะต้องล้างก่อนที่จะมาทำอาหารนะ ต้องล้างแล้วก็ตัดแต่งผักกวางตุ้ง ผักคะน้า ผักชี ผักอะไรเนี่ย ทุกอย่างต้องล้างก่อนนะคะ แล้วถึงจะมาตัดมาหั่น
เด็ด
ล้างก่อน ทุกอย่างล้างให้หมดเลย แล้วถึงจะมาเด็ด เราจะไม่หั่นผักแล้วเอาไปล้าง เราจะต้องล้างให้เสร็จก่อนทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลาได้ผักอะไรมาเนี่ยเอาไปล้างด้วยนะคะ เขาไม่ได้ล้างไว้ให้นะ เพราะว่าล้างไว้นานมันจะเน่า หน้านี้หน้าฝน ความชื้นสูงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจำไว้นะว่าผักทุกอย่างต้องล้างก่อนที่จะเอามาทำอะไรก็ตาม ล้างให้เสร็จก่อน ไม่ใช่มาตัดมาหั่นแล้วไปล้างมาเสร็จแล้ว แล้วเราก็มาเด็ด เด็ดเหมือนที่เราทำแกงเลียงวันนั้นที่ครูบอกเนี่ย ตรงไหนเด็ดไม่ออกและแข็งก็ไม่เอา ตรงไหนที่เด็ดแล้วได้ใช้ได้เนี่ย แล้วไอ้ยอดนี่ก็เหมือนกัน นี่เราเด็ดได้ไหม นี่เด็ด ตรงนี้แข็งแล้วเราก็รูด
อันนี้เสร็จแล้วแหละ
รูดกลับมา
ถือว่าต้มข่าไก่จะนาน
แต่ถ้าเรารูดไปทางนี้ใบก็จะช้ำนะ อันนี้ก็ครั้งก่อนทำไปแล้วบอกไปแล้วนะ ทีนี้เราก็จะเตรียมเครื่องแกง เราก็จะเตรียมเครื่องแกง
เครื่องแกงอยู่ข้างหลัง
อ๋อ อ่ะ เนี่ยนะ เครื่องแกงตามนี้นะคะ มีอะไรบ้าง ไหนเราเอาสูตรมาเช็คดูก่อน
แช่น้ำ
พริกแห้ง พริกแห้ง ถ้าบอกพริกแห้งเฉยๆ ก็คือพริกแห้งเม็ดใหญ่เนาะ ต้องการสี ไม่ต้องการความเผ็ดมากนะ พริกแห้ง 6 เม็ด
ค่ะ
พริกขี้หนูแห้ง
12 เม็ด
อันนี้แหละ เดี๋ยวบางคนจะบอกว่าทำไมคนนี้แดงมากแดงน้อย พริกเขาบอกมาเป็นเม็ด ในหนึ่งเม็ดสีไม่ได้เสมอกันไปหมดหรอกนะ แล้วเม็ดใหญ่อะ อีกคนเม็ดใหญ่เท่ากัน บางคนก็เม็ดอันนี้ก็ใหญ่เนาะ บางคนได้เม็ดเล็กกว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีผลต่อสีหมดแล้วเนาะ พริกขี้หนูแห้ง นี่พริกขี้หนูแห้งเม็ดเล็กกว่านะ ใช้ทั้งเมล็ด อันนี้เดี๋ยวเอาเมล็ดออก
อ๋อ เม็ดใหญ่เอาเมล็ดออก
หอมแดง 50 กรัม กระชาย 10 กรัม แล้วก็เกลือใช่ไหม ที่โขลกพร้อมกันก็จะมีพริกแห้งนะคะ เกลือ พริกไทยขาวนี่โขลกพร้อมกันก่อน เห็นไหม พริกแห้ง เนี่ยมันจะแห้งๆ เนี่ยไปโขลกพร้อมกัน ไปโขลกพร้อมกันก่อน
อันนี้โขลกพร้อมกัน
ไอ้พวกนี้มีน้ำ เดี๋ยวเราใส่ทีหลัง ไอ้พวกนี้ถึงจะแห้ง แต่เขาก็มันหนืด ใส่เข้าไปมันจะทำให้ตัวอื่นไม่ละเอียด นี่ก็ใส่ทีหลังเนาะ พอเราโขลกมันเสร็จแล้วก็มีหอมแดงกระชายใส่ไป อันนี้คือเนื้อปลา เนื้อปลาต้มสุกแล้วนะคะ ในสูตรให้ใช้ปลาอะไร
ช่อน
เนื้อปลาช่อน เนื้อปลาช่อน ปลาช่อนคือปลาน้ำจืดเนาะ แล้วถ้า บ้านเรากิน แต่นี่เราพูดในกรณีว่าบางครั้งเราอะไรอ่ะ เราจะไปขาย เราจะไปซื้อปลามาตั้งตัวตั้งเท่าไหร่อย่างเงี้ยเนาะ เออ เราก็ใช้กุ้งได้ เพราะเราแกงกุ้งอยู่แล้ว แล้วก็เอากุ้งเนี่ยลงไปทำให้มันสุกแล้วมาคนแทนเนื้อปลา อ่ะ โอเคนะ ทีนี้ เนื้อปลาช่างเนื้อกุ้งแห้งป่นกะปิ อ่ะ เสร็จแล้ววิธีทำ อ่ะ ไอ้หนูมาช่วยยกดิ ยืนดูใช่ไหม มาช่วย
อันนี้คือแกงปูที่มีที่ไอหนูจะมาให้
อ่ะ อันนี้วิธีทำทำอะไร
แกงเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราจะแกง ทีนี้ก่อนแกงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องใส่อะไรนะ ไข่เจียวชะอม ไข่เจียวชะอมเนาะ อ่ะไอ้หนูเจียวไข่ อ่ะพี่ฝนเตรียมให้ไอ้หนูทอด ตีไข่พอแตกใส่ชะอมที่เด็ดลงไปนะคะ กับไข่ ตีให้เข้ากัน อันนี้มันจะเหมือนกับที่เราทำน้ำพริกกะปิปะ
เฮ้ยเชอมาจริงปะวะ ใช่
เหมือนไหม
เฮ้ยเธอจะเทกันทั้งวันเลยเหรอ
นะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพอร้อนนำไข่ชะอมลงทอดให้เป็นแผ่นกลม
จะได้เหรอ หรือว่าเขาคิดว่าบ่ายโมง
ให้มีความหนา
อืม
เสมอกันทั่วแผ่นพอสุกแล้วพักไว้หั่นเป็นชิ้นพอคำเวลาเราทอดไข่ชะอมเนี่ยนะ เวลาไอ้หนูมาทอดเตานี้เดี๋ยวทำน้ำแกง เวลาเราทอดไข่ชะอมนะความหนาความบาง มีผล ต่อการที่ใส่ไปในน้ำแกงมันจะอร่อยไหม ถ้ามันหนาไปแล้วเราทอดไม่แห้ง มันยัง นิ่มๆอยู่ข้างในอ่ะพอไปอยู่ในน้ำแกงมันจะยุ่ยๆแล้วเวลาเราเคี้ยวมันจะ เปื่อยๆแต่ไม่รู้ใครชอบไหมแต่ครูไม่ชอบแบบนั้นครูจะชอบแบบทอดให้มันแห้งๆไปเลยแล้วพอใส่น้ำแกงก็จะ ดูดซับน้ำแกงเข้าไปหน่อยแล้วพอเคี้ยวไปแล้วมันเข้ากันพอดีพอดี
มีความหนึบเนาะไม่ค่อยยุ่ย
เออชอบอย่างนั้นมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับตอนที่เราทอดด้วยแล้วก็บอกว่าต้องทำไมนะทอดให้เป็นแผ่นกลมมีความหนาเสมอทั่วกันเพราะว่าบางทีพอเราทอดมันชอบจะบางๆข้างๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปใส่ในน้ำแกงมันก็จะไม่มีความไม่สม่ำเสมอเวลาเรากินอ่ะนะ อ่ะทีนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวทอดไข่นะคะทอดไข่ไปแล้วก็ ให้สุกทั้งสองด้านนะแล้วเราก็ค่อยมาหั่นเป็นชิ้นพอคำอันนี้เดี๋ยวเราก็จะเตรียม น้ำแกงนะคะน้ำแกงที่เรา โขลกเครื่องแกงมาเสร็จแล้วนะมีอะไรบ้างใส่อะไรบ้าง ใส่
ทำได้โอเค
น้ำต้มกระดูก800 กรัมนะคะน้ำพริกแกงส้ม1ตำรับก็คือแบ่งส่วนนี่แหละใช้หมดเลยนะคะ แล้วก็ทำยังไงโขลกน้ำพริกเสร็จแล้วละลายต้มให้น้ำเดือดแล้วละลายน้ำพริกแกงนะคะพอน้ำพริกแกงสุก ก็ประมาณ15 นาทีนะปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลมะพร้าวและน้ำมะขามเปียกนะ น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว มะนาวไว้ทีหลัง แล้วก็มะขามเปียกนี่นะ อ่ะ พอเดือดแล้วก็ใส่กุ้ง อันนี้ใส่นี้ก่อนแล้วเสร็จแล้วตามด้วยกุ้งนะคะ
ใส่น้ำตาลก่อน แล้วก็ค่อยใส่กุ้ง แล้วก็เติมน้ำ
อันนั้นเราทำน้ำแกง เพราะฉะนั้นถ้าใครไปทำขายอย่างเงี้ย เพื่อให้เร็วเราน้ำแกงนี่น้ำแกงส้มเราทำใส่ตู้เย็นไม่ได้นะ เออปรุงไว้ให้มันพอดีพอดี เกือบได้ที่อาจจะปรุงอะไรเพิ่มอีกนิดหน่อยพอตอนที่จะเสิร์ฟอะเนาะ แล้วเราก็ค่อยมาลวกเอากุ้งใส่ ผักใส่
อืม
ได้ เราเตรียมน้ำแกงไว้เลย
ถึงว่าเขาทำเร็ว แล้วก็อุ่น
หรือว่าเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างน้ำมะนาวเนี่ยถ้าเราทำน้ำแกงเนี่ยแค่นั้น อันนี้เราไว้มาปรุงเพิ่มตอนหลังมันจะได้ใหม่ มันจะได้กินแล้วมันสดกว่านะคะ เพราะว่าน้ำมะนาวเนี่ยถ้าเขาผ่านความร้อนเยอะๆหลายๆครั้งเดียวก็เพี้ยนแล้ว ยิ่งหลายครั้งเนี่ยยิ่งเพี้ยนนะ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเรารอน้ำแกงเดือดก่อนนะคะ ให้ทอดไปไฟดูไฟพอดีไหมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราเอาต้มข่าไก่มาดูก่อน อันนั้นเดี๋ยวเรารอน้ำแกงเดือดนะ คุณพูดไปเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลา ต้มข่าไก่ อันนี้คือเรารอนี้เดือด เราไม่มีไฟเรารอนี้เดือด พอเดือดเสร็จเราปรุงรส ปรุงรสเสร็จเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งใส่กุ้งเนาะใส่กุ้งเสร็จ ปิดไฟใส่น้ำมะนาว ใส่นี่เสิร์ฟได้โอเคไหมเพราะนั้นเวลาเราไปทำเราจะทำจะขายจะทำให้ลูกค้าจะอะไรก็นี่เตรียมแต่ถ้าใครทำเป็นเซตเอาไปขายเนี่ยเราแยกน้ำแกง อันนี้แยกถุงนึงต่างหากนะคะ แล้วก็ใส่กล่องไปถุงนึงเป็นน้ำถุงนึงเป็นอันนี้ แล้วก็ให้ดีก็ต้องเขียนไปนิดหนึ่งอุ่นน้ำแกงให้ร้อนก่อนรับประทานแล้วก็ใส่ไข่เอาดีนะต้องแบบนี้ให้ชัดเจนไงคนกินได้ไปทำถูกเดี๋ยวไปไม่อร่อยเพราะไปทำไม่รู้เรื่องใช่ไหมเออเกิดเอาไปใส่รวมกันหมดแล้วก็ไปตั้งไฟกว่าจะเดือดไอ้นี่เปื่อยหมดเลยแล้วก็มาโทษว่าของเราไม่อร่อยเออเพราะฉะนั้นเราก็ต้องโทษตัวเองว่าเราบอกเขาไม่รู้อีก ใช่ มันควรจะถ้าเราขายอาหารออนไลน์เป็นกล่องเป็นอะไรเนี่ยเราควรจะต้องมีแบบนั้นแหละ แนะนำผู้บริโภคให้เขาทำให้ถูกตามขั้นตอน แล้วมันก็เป็นการป้องกันตัวเราด้วยไงว่าเราบอกครบถ้วนแล้ว คุณไปทำตามนี้ไหมเออทำให้อย่างนี้ความร้อนมากน้อยแค่ไหนเนี่ยอย่างเช่นไปตั้งเอาน้ำแกงไปตั้งไฟให้เดือดพอเดือดแล้วเอาปิดไฟใส่ชะอมลงไปแค่นั้นเนี่ยคำแนะนำก่อนรับประทานนะเพื่อให้อร่อยอ่ะทีนี้ เราดู อันนั้นสรุป แล้วนะเดี๋ยวเรารอกินน้ำแกงเดือดทีนี้เรามาดูต้มข่าไก่บ้าง ต้มข่าไก่มีอะไรนะคะ หัวกะทิเห็นไหมหัวกะทิ น้ำต้มกระดูกสะโพกไก่นี่เราใช้สะโพกทำไมเราใช้เนื้อสะโพกเนื้อสะโพกก็จะมีความหนึบความแน่น
เนื้อสะโพก
จะพูดว่าเหนียวก็ไม่ได้เหนียวขนาดนั้นอ่ะ แต่ว่าถ้าเทียบในตัวไก่หนึ่งตัวเนี่ยก็มันเหนียวกว่าตัวไก่แต่ว่าก็หนึบแน่น แต่ว่าถ้าเป็นเนื้ออกจะยุ่ยจะนุ่มจะยุ่ยอย่างเงี้ยนะเราใช้เนื้อสะโพกนะคะหั่นเป็นชิ้นพอคำอันนี้เราสับทั้งเนื้อทั้งกระดูกกันมาเลยติดกันมาเลยนะแต่บางคนบอกว่าเอาแต่เนื้อได้ไหมก็ได้นะจะเอาเฉพาะเนื้อก็ได้บางทีถ้าฝรั่งกินเขาไม่ชอบกล้างเกินอย่างเงี้ยนะอย่างปลาเนี่ยเราราดพริกมาเป็นตัวเนี่ยฝรั่งเห็นแล้วกลัว เห็นหัวเห็นหน้าปลาแล้วกลัวไม่กล้ากินต้องแล่มาเป็นชิ้นๆถ้าเป็นฝรั่งกินเนาะทีนี้มีข่าข่าให้บุบพอแตกนะคะ และอีกอันนึงข่าอ่อน เพราะนั้นเราต้องเข้าใจนะถ้าบอกข่าเฉยๆคือข่าแก่เนาะบุบพอแตกข่าอ่อนนี่ซอยบางทำไมข่าอ่อนซอยบางเคี้ยวได้กินได้นะคะตะไคร้หั่นเป็นท่อนยาว <coughs> ยาว1 นิ้วแล้วก็บุบให้แตกนะแต่ครูพูดไปด้วยเราคนเตรียมเนาะอ๋อไอ้นั่นยังไม่เดือดใช่ไหมแต่ครูก็ต้มข่าไก่ไม่ได้รอน้ำแกง
น่าจะใกล้
ไข่ใกล้ได้แล้วมั้งเราจะได้ใช้เตานะพริกขี้หนูสวนบุบนะตะไคร้เนี่ยนะหั่นยาวหนึ่งท่อนบุบพอแตกเอาไปต้มแล้วก็ตักออกนะตอนที่ต้มแล้วอ่ะเดี๋ยวตอนที่ต้มนะจะตักออกพริกขี้หนูสวนรากผักชีหอมแดงบุบพอแตกน้ำใบมะกรูดฉีกอันนี้ก็ตามนี้หมดไม่มีแก้ไข ตกแต่งด้วยน้ำมันพริกเผาแล้วก็พริกแห้งทอดน้ำมันพริกเผาเห็นยังไอ้หนูเอาขวดให้ขวดด้วยกระป๋องด้วยที่พริกเผาอะแล้วก็มียอดผักชี ได้ยังลูกไข่ได้ยังได้แล้วเอามาข้างหลังเตานั้นเถิดไปเอากระป๋องมาด้วยพริกเผานะคะถ้าใช้เฉพาะน้ำมันก็มีน้ำมันขายเป็นขวดอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นน้ำพริกเผาอย่างที่มันมีเนื้อพริกเผาด้วยอันนี้ในตำรานี้เขาใช้ยี่ห้อนี้นะคะแต่เขาก็ไม่ได้บังคับหรอกแต่ว่าถ้าต้องการรสชาตินี้ตำราเนี้ยสูตรเนี้ยยี่ห้อนี้เพราะว่าความหวานความเค็มความเผ็ดเลยเข้าประมาณนี้ที่เขาทดลองมาแล้วเนาะแต่ยี่ห้ออื่นอาจจะหวานกว่านี้ไหมหรือว่าเผ็ดกว่านี้ไหมอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวมันจะรสเพี้ยนเนาะ
เราเป็น
ทีนี้
ตอนบ่ายจะไม่กินข้าวเยอะนะ
เดี๋ยวนี้เขาอำนวยความสะดวกแล้วนะเนี่ยเยอะแยะนะต้องการเฉพาะน้ำมันก็มีน้ำมันแยกน้ำมันออกมาให้ ทีนี้ตรงวิธีทำนะ เดี๋ยวเรารอน้ำต้มกระดูกเดือดก่อน
ต้มกระดูก
เดี๋ยวเย็นๆเราก็หั่นได้เนาะ รอ
แกงส้ม ต้มข่า
อะไรนะ อะไร น้ำต้มกระดูกนะคะ ตั้งไฟกลาง เติมหัวกะทิเล็กน้อย รอให้เดือด เป็นน้ำต้มกระดูกแล้วต้มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเติมหัวกะทิเล็กน้อย เล็กน้อยแต่ว่ามันไม่หมดนะเนี่ย หัวกะทิใส่เท่าไหร่ 200 กรัมนะ
หนึ่ง 200
เติมไปเล็กน้อย แล้วเดี๋ยวก็ไปใส่ทิ้งตรงไหน ใส่ตรงไหน ปึ๊บปึ๊บ ใครเจอมั่ง
อาจารย์ทำอะไรครับ
เติมน้ำกะทิที่เหลือ
เติมข้อหนึ่ง เติมน้ำพริกที่เหลือ
ต้มข่าไก่
ใส่เห็ด
ใส่ในข้อหนึ่งเห็นไหม พอเราใส่อะไรนะ ใส่ไก่ ใส่เห็ดอะไรแล้วอะ แล้วเราถึงจะเติมที่เหลือลงไปเนาะ ตอนนี้ใส่ลงไปนิดเล็กน้อย ใส่รวมไปกับน้ำต้มกระดูกนะคะ
เราต้องแบ่งใส่รอบ
ก็นี่ไง นี่ไง ตักใส่ไปเลย ก็เหลืออยู่นี่แหละ นะคะ แล้วเสร็จแล้ว พอเราใส่ไปเสร็จแล้ว รอให้เดือดนะ ใส่ตะไคร้บุก ใส่ตะไคร้ ข่า รากผักชี หอมแดง ตะไคร้ ข่า รากผักชี หอมแดงนะ พอเดือดแล้วเราใส่ลงไปประมาณ 2 นาทีนะคะ ให้กลิ่นเขาออก พอเดือดประมาณ 2 นาทีเป็นอย่างน้อยนะ เกินได้นิดหน่อย เราก็เอาตักเครื่องบุกออก ระหว่างนี้น้ำแกงส้มเราเดือด อันนี้ยังไม่เดือด เรารออันนี้ เราก็จะปรุงละ
มาที่น้ำ
แล้วก็ตักออก ตักออกทิ้งไปเลยเหรอครับ
เอาใส่ถ้วยรอก่อนก็ได้
อ๋อ คือนึกว่าไม่ใช้แล้วอย่างนี้ ไอ้เครื่องบุกคือไม่ใช้แล้ว เอากินอย่างเดียว
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวย้อนกลับมาที่แกงส้มแป๊บนึง เดือดละ พอเดือดเราใส่เครื่องปรุงที่เราบอกกันไว้แล้ว ใส่เครื่องปรุง ยกเว้นน้ำมะนาวนะ น้ำมะนาว พอเราใส่เครื่องปรุงเดี๋ยวเขาจะเดือด พอใส่เครื่องปรุงแล้วเนี่ย ไอ้ความเดือดก็จะยุบลงไปแป๊บนึง เดี๋ยวก็จะเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ใส่กุ้ง แล้วก็ปิดไฟเลย ใส่มะนาวนะ
ยากตรงเครื่อง ตรงเครื่อง เครื่องพริกแกงอย่างเดียว
พริกแกงทำไม่ได้
พริกแกงอย่างเดียว ไปซื้อเครื่องพริกแกง
จะบอกว่าแกงป่าไก่ยังอยู่ช่องฟรีซอยู่เลยนะ ผมยังไม่ได้กินเลยนะ
ฮะ
แกงป่าไก่ยังอยู่ฟรีซอยู่เลย ยังไม่ได้กิน
อร่อยเปล่า
กินไม่ทัน
อ๋อ กินไม่ทัน เผ็ด เผ็ด อ่ะ ได้แล้ว ได้ไหม
วันก่อนกินแกงเหลือง ไข่พะโล้กินสองมื้อใช่ อร่อยมากไข่พะโล้
อร่อยมาก
กินหอม
แต่เราน่าจะเหมาะกับสไตล์ที่ไม่จัด
อ๋อ
มะขามเปียก
นี่แกงเหลืองด้วยนี่หว่ายังไม่ได้ทำ
ถ้าเมนูรอบสามแม่ปื้ม
มะขามเปียก1 กิโลนะ
กลับไปทำที่บ้าน
โอ้
มะขามเปียกเอาแต่เนื้อนะ ดึงทรายดึงนั้นออกนะ
ของเราพอดี
เอาเม็ดออกนะ เอาแต่เนื้อ
แต่เราพลาดตรงที่ว่าเราใส่
แล้วเราปรุงรสเสร็จเราก็ใส่กุ้ง
ขั้นตอนสุดท้ายเลยไม่ได้ทำ ไม่ได้ใส่
สุกไหม ยัง
ปิดไฟเติมน้ำมะนาว
อันนั้นรอเดือดแป๊บนึง นี่กะทิ ทีนี้ครูจะบอกว่าในวิธีทำนะ ไอ้ต้มข่าไก่ เดี๋ยวปิดไฟก่อน ใส่ครบแป๊บ ใส่ครบยัง ครบแล้วนะ อ่ะ ครบ จบ ได้น้ำแกงส้มเสร็จแล้วนะ ถ้าเราจะทำไว้สัก 2-3 วันค่อยทำครั้งหนึ่งก็ได้ ใส่ตู้เย็นไว้นะ แต่ว่าปรุงมะนาวทีหลัง ได้ใหม่ๆ
มาอุ่นร้อนก็เติมน้ำมะนาว
ถึงว่าทำน้ำไว้
ทำน้ำไว้
อันนี้ใส่เครื่องบุบลงไป ใส่เครื่องบุบลงไปในกะทิพอเดือดแล้วเนาะ
อาจารย์ กะทินี่เขาบอกไม่หางหรือหัวกะทิ
เขาใช้น้ำต้มกระดูกแล้วหัวกะทิเล็กน้อย หัวกะทิก็แบ่งออกมาจาก 100 หรือ 200 นะ
200 ค่ะ
เออ เนี่ยก็แบ่งออกมาจากตรงนั้น ก็ได้ ได้ แต่ว่ามันไม่อร่อยเท่าหรอกนะ ถ้าถามไปแล้ว ถ้าบอก ถ้าครูสมัยก่อนนะ สอนอาหารไทยไม่ได้ ต้องคั้นเองค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องปรับ
กะทิกล่อง
ให้ตามยุคตามสมัย
พูดไม่ได้
ก็ใส่ตู้เย็น
พูดไม่ได้
แต่ปกติในนี้กล่อง
แม่เบียร์กล่อง
แม่เคยใช้ตอนเด็กๆ ไม่ค่อยชอบเลยนั่งกระต่ายอ่ะ
ทีนี้เราก็ใส่เครื่องบุบ รอต้มไปแป๊บนึง เดี๋ยวครูอธิบายนี้ก่อน ระหว่างรอให้น้ำเดือดนะ เราไปดูซิในข้อ 1 นะ วิธีทำนะ น้ำต้มกระดูกใส่หม้อตั้งไฟกลางนะ เติมหัวกะทิเล็กน้อยนะ รอเดือดแล้วใส่ตะไคร้บุบ ข่าบุบ รากผักชี หอมแดง ใส่ไปแล้วเนาะ รอให้เดือดอีกประมาณ 2 นาที แล้วให้ตักเครื่องบุบออก แล้วให้ทำอะไร ใส่ตะไคร้ซอย ข่าซอยบาง ตั้งให้เดือดอีก 1 นาที ตามด้วยไก่และเห็ดนางฟ้า ต้มให้สุก จึงเติมกะทิที่เหลือ มีใครสงสัยตรงไหนไหม ไม่สงสัยอีก สงสัยว่า
ตะไคร้ซอย
ใช่ ตะไคร้ซอยมันไม่มีนะ ข้างหน้าที่ เขาบอก
อืม
ไม่มีตะไคร้ซอย แล้วถามว่าในตำรับอะในตำรับที่เขาบอกมาใส่อะไรเนี่ยมันไม่มีตะไคร้ซอยนะแต่ว่าในวิธีทำก็ให้ใส่ตะไคร้ซอยด้วย อันนี้ครูก็เช็คกับเชฟมาแล้วว่า แล้วตกลงว่ายังไง เชฟบอกว่าใส่ก็ได้ก็ซอยใส่ไป
นิดหน่อย
ไม่ต้องมากเหมือนกับเมื่อกี้ต้มยำอ่ะมันพอได้เคี้ยว แต่ถ้าใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้ เพราะว่ามีกลิ่นอยู่ในเครื่องบุกอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
โอเคเนาะ
เพราะว่ามันมากไปมันไม่อร่อยตะไคร้มันกลิ่นฉุน
แล้วแต่คนชอบเลยบางคนชอบเคี้ยวไงบางคนชอบได้เคี้ยว
อันนี้มันมีตะไคร้อยู่แล้วใช่ไหมอ๋อไม่ต้อง
อันนี้นะ เพราะว่ามันมีอยู่ในเครื่องบุกอยู่แล้ว มีกลิ่นตะไคร้อยู่แล้ว <coughs> ระหว่างนี้เราก็
เมื่อกี้ที่ซอยคือต้ม
เราก็รอให้เขาเดือด
ตะไคร้ซอย
ใช่
แต่เขาใส่
ต้มยำ
แป๊บเดียวแหละเดี๋ยวกลับไปทำ10 นาทีเสร็จ
บุกอ่ะ
อันเนี้ย
อันนี้ได้กลับบ้านเร็ว
ถ้าเสร็จเร็วก็กลับ
ไม่ดู
ชิ้นขนาดไหนความหนาบาง
ถ่ายรูปมองไม่ออกมองไม่ได้หรอกมองก็นี้มันชัดกว่าภาพว่า1
ขนาด ไหน
นิ้วคูณ1 นิ้ว
ตรงกลางก็จะฟูกว่าเขานิดนึงนะ
นิ้วคูณนิ้ว
นะตะไคร้ซอยนั่นได้ข้อสรุปแล้วนะอย่าหลงนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ <coughs> ไม่ตั้งใจร้อนเดี๋ยวมันไม่หอมเดี๋ยวรอให้เดือดแล้วเราก็ค่อยตักเครื่องบุกออกมาแล้วก็ค่อยใส่ข่าที่เราซอยไว้เนี่ยเดี๋ยวตักเครื่องบุกออกก็เราก็ใส่นี้นะ แล้วก็ใส่ไก่นะใส่ไก่ใส่เห็ด อันนี้ใช้เห็ดนางฟ้านะ แต่ก่อนหน้านั้นเราจะใช้เห็ดฟางเนาะไม่ใช้เห็ดนางฟ้า
เห็ดเนี่ยจำเป็นต้องเป็นเห็ดชนิดไหนนะหรือว่าเราชอบแบบไหนใส่ก็ได้หรือไม่ได้
ต้มข่าไก่ก็เป็นเห็ดนางฟ้าเนาะ
นางฟ้าไม่งั้นเขา
แล้วเห็ดอื่นไม่เคยเห็นใส่ถ้าเห็ดภู
แต่เห็ดฟางก็ใส่ได้นะ
ฐาน เห็ดภู
แต่ว่าถ้าเป็นเห็ดที่สมัยเนี้ยที่มันเยอะๆอะที่เขามีขายกันเรียกเห็ดอะไรบ้าง
เห็ดขอน
โคนญี่ปุ่นเห็ดอะไรเพราะว่ามันไม่ค่อยเข้าเนื้อไม่อร่อยเนื้อเห็ดนั้นมันแน่นไปแต่บางครั้งเราหาเห็ดฟางไม่ได้เราก็เอามาแทนเหมือนกันแต่กินแล้วมันไม่ซึมเข้าไปอ่ะแต่ว่า
อันนี้มันมีอันนี้แหละใหญ่ๆมาถึง
แต่เห็ดขอนที่คุณน้าเขาบอกอ่ะมันจะเหนียว
เหนียว
ต้องไปทำอาหารแบบลาวๆอีสานอีสานจะเข้ากัน
อ๋อ
หรืออาหารเหนือเข้ากันใส่ช่วยมาใส่แกงส้มชิมดิดียังอันนี้หมายถึงเราไปทำให้ลูกค้าทานเนาะแต่ถ้าเราทานเองถ้าเราชอบแบบนั้นเราก็เก็บไว้หอมแดงอะไรทั้งหลายอะเราชอบ
ใส่ไว้ก็หอม
แล้วคราวนี้เราก็ใส่ข่าอ่อนนะคะ
ขานี่ต้องออกไหมคะอาจารย์
ไม่ต้องกิน ต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่
อืม
จะกิน <laughs> จะกินเก็บไว้กิน
ใช่ใช่ใช่กินข่า
พอเห็นอันนั้นออก
แต่ต้องเลือกอ่อนๆนะ เลือกอ่อนๆ ไม่งั้นพอเคี้ยวมันติด
เลือกไม่เป็นด้วยแหละ
มันติดละมัน กินแล้วอารมณ์เสีย <laughs> กินแล้วติดตรงโน้นติดตรงนี้
ใสๆ
เอาขา
เป็นกาก
ต้องอ่อนจริง
อืม
เลือกอ่อน
ไม่เอา
ต้มข่า
ก็จะเป็นแล้วก็มีใหญ่
ๆไก่นี่ก็ไม่ได้เหนียวมากหรอกเราก็ไม่ต้องไปเคี่ยวนานมากนะ
อืมโอเค อืม ใส่ไก่ไปแล้วเหรอ
อาจารย์คะแล้วนี้ถ้าสมมติที่บ้านเรามีขาเหลืองเนี่ยมันใช้ได้ไหมคะ
ใส่ไก่ไปยัง
ข่าเหลือง
ใช่อะค่ะที่บ้านแม่ปลูก
หอมไหม
ก็มันใหญ่แล้วมันก็
หอมเหมือนอันนี้ไหม มันหอมเหมือนกันไหม
มันหอมนะคนโบราณเขาชอบอะ
มันกลิ่นเดียวกันปะข่าเหลือง
จริงๆข่าเหลืองตำพริกแกงครับ
ข้าว กินเกี๊ยวมันจะเผ็ด
เผ็ดกว่าเผ็ดกว่าเผ็ดกว่าเผ็ดปลาซ่ากว่าส่วน
อ๋อ ค่ะ
มีความปลามีความข่า
ใหญ่ก็จะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงอะไรเงี้ยเราจะใส่ข่าเหลือง
กูว่าเหมือนมันจะมีข่าอะไรผสมไม่รู้พันเขาอะ
มันจะ
ของเราเนี่ยไอ้ที่ใช้นี่เป็นข่าตาแดงครับ
ข่า เออข่าอะไรนะข่า
ข่าตาแดง
เพราะว่าแม่ชอบเอาข่าเหลืองไปต้มหมูเขาบอกมันหอมไงเราก็อ่ะ
มันซ่ามันจะหอมซ่ากว่า
มันคงจะ
อ๋อมันมีความหอมความซ่า
เป็นฉุนกว่า
เออ
ใช่
กว่า
แล้วตอนฉันใส่ไข่
ใช่ครับ
แสดงว่ารสชาติมันน่าจะจัด
พะโล้ใส่ข่าไปด้วยใช่ปะ
ของอาจารย์เราจะใช้เอาไปต้มก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงอะครับน้ำหมูเรียงอะครับ
นี่
อาจจะใส่ข่าเหลืองใส่เรี่ยวหอม
ซ่ามากบอกเขาให้เป็นแว่นของเราแว่นเบ้อเร่อ
เราก็เราก็ไม่โบราณเราก็คิดว่ามันเหมือนกัน
เออฉันใส่อยู่ในอังกฤษ
เดี๋ยวเราก็ปรุงรสนะเดี๋ยวรอนั้นก่อนเดี๋ยวใส่ไก่เสร็จสุกแล้วก็
อืม ซื้อไม่เป็นไง ข่าคือข่า ก็
เดี๋ยวใส่เห็ด สุดท้ายเราก็จะใส่กะทิตามไปนะกะทิที่เหลือใส่ไปทั้งหมดแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำมะขามเปียกนี่นะ น้ำปลาน้ำมะขามเปียกคนให้เข้ากันแล้วก็ใส่พริก พริกบุบไม่บุบให้เลยเหรอ ไอ้หนูไปบุบพริกหน่อย
เมื่อกี้กำลังจะทักว่าไม่ปลุก
ของเราจะอยู่ขั้นตอนนี้ก่อนแล้วก็จะตักไว้ให้ลูกถ้วยหนึ่ง
บุบมาหน่อย แล้วก็ ใบมะกรูดฉีก
อืม
ใบผักชีมะนาว ใบผักชี มะนาวมะนาวสุดท้ายแล้วก็นี้ไว้ตกแต่ง
อ๋อนี่
อันนี้ไว้หยดลงไปนี่ใบผักยอดผักชีนี่ก็โรยข้างหน้า
อืมแล้วอ๋อ อืม
ต้มข่าไก่นี่เขาจะต้องไม่แตกมันนะ เข้าใจคำว่าแตกมันไหมแตกมันเป็นจุดน้ำมันออกมาเนาะ
ได้
ต้องเป็นขาวๆอะน้ำสีขาว เหมือนคล้ายๆน้ำนมเลยขาวๆ นี่ ได้แล้วมั้งไปทำได้แล้วเนาะเดี๋ยวครู เนี่ยเดี๋ยวรอเดือดแล้วก็ใส่กะทิไปปรุงรสแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวครูตักใส่ถ้วยไว้ให้ดูแล้วก็มาชิมได้